ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านสู่ REIC Podcast
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ REIC Podcast ค่ะ ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์หรือ REIC ได้ติดตามสถานการณ์อสังหาริมทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างใกล้ชิด เนื่องจากเป็นปีที่มีปัจจัยลบหลายด้าน ทั้งการยกเลิกการผ่อนคลายมาตรการ แอล ที วี ของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่กระทบต่อคนที่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัย เป็นบ้านสัญญาที่สองและสัญญาที่สามภาวะหนี้ครัวเรือนที่ยังคงมีอัตราส่วนที่ยังสูงถึงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น ซึ่งอาจทำให้อัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ที่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัย มีภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้น และความสามารถในการผ่อนชำระลดลง ซึ่งจะกระทบต่อยอดขาย ยอดโอนกรรมสิทธิ์ และยอดการปล่อยสินเชื่อของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ค่ะ สำหรับทิศทางอุปทานและอุปสงค์ที่อยู่อาศัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่กล่าวมา REIC คาดการณ์ว่าจะมีอุปทานและอุปสงค์ที่อยู่อาศัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างการออกใบอนุญาตจัดสรรทั่วประเทศ ในปีนี้ค่ะ มีประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเก้า หน่วย ลดลงลบ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มี แปดหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยค่ะ สำหรับอุปทานที่อยู่อาศัยเปิดตัวใหม่พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีประมาณ เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง หน่วย มีมูลค่า ห้าแสนห้าพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท คือลดลงลบ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีที่อยู่อาศัยเปิดตัวใหม่จำนวน หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หน่วย มีมูลค่าประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ ส่วนอุปสงค์ที่อยู่อาศัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก REIC คาดการณ์อุปสงค์ที่อยู่อาศัยในปีนี้นะคะ ว่าจะมีหน่วยโอนกรรมสิทธิ์ทั่วประเทศจำนวน สามแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด หน่วย ลดลงลบ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ลดลงลบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีหน่วยโอนกรรมสิทธิ์จำนวน สามแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบแปด หน่วยค่ะ มีมูลค่า หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพันแปด ล้านบาท แบ่งเป็นการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยแนวราบจำนวน สองแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วย ก็คือลดลงลบ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีมูลค่า เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท คือลดลงลบ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งปีที่ผ่านมามีจำนวน สองแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด หน่วย มูลค่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่ หกพันห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท และที่อยู่อาศัยประเภทอาคารชุดค่ะ REIC คาดการณ์ว่าจะมีหน่วยการโอนกรรมสิทธิ์จำนวน แปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วย ซึ่งจะลดลง ลบ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วย มีมูลค่า สองแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ และนี่ก็คือ REIC Podcast ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ